ไข้หวัดใหญ่ระบาดหนัก ทำไมรุนแรง ต้องเตรียมรับมือป้องกันอย่างไรบ้าง มาหาคำตอบได้ในคลิปนี้นะคะ สืบเนื่องมาจากคุณต้าเอสนะคะ ได้เสียชีวิตลงจากการที่ติดเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ ทางหมอเองต้องขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ก่อนนะคะ จะเห็นได้ว่าปีนี้เนี่ยข่าวไข้หวัดใหญ่ค่อนข้างจะรุนแรง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราจะพบว่ามีคนเสียชีวิตจากไข้หวัดใหญ่เนี่ยทุกๆปี เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ออกข่าวแค่นั้นเองนะคะ คิดว่านะคะการที่มีไข้หวัดใหญ่ระบาดในช่วงนี้หรือว่าในปีนี้ช่วงต้นๆปีเนี่ยเป็นเพราะว่าอันที่หนึ่งเนี่ยตัวไข้หวัดใหญ่เองเป็นไวรัสแล้วก็มักจะมีการระบาดในช่วงที่เป็นหน้าหนาวอยู่แล้ว เพราะว่าเชื้อไวรัสเนี่ยชอบอากาศเย็นนะคะ แล้วก็จากข่าวเนี่ยที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยมีคนไข้ที่เป็นไข้หวัดใหญ่ระบาดเยอะขึ้น หมอก็คิดอีกอย่างหนึ่งว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคือคนไปเที่ยวเยอะแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่อาจจะแออัดก็ทำให้มันมีการระบาดหรือว่าการแพร่กระจายของไวรัสเนี่ยได้มากขึ้นเช่นกันสำหรับเรื่องของอาการไข้หวัดใหญ่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอาการไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันต่างจากไข้หวัดธรรมดายังไงบ้าง เช่นว่าหนึ่งคือไข้สูงหนาวสั่น สองก็คือปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหรือว่าปวดตัวเยอะมากๆ แล้วก็นอกจากนั้นก็คือทานไม่ค่อยได้ บางคนมีคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วยได้เช่นกัน ส่วนอาการไอหรือว่าอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลก็อาจจะมีได้ทั้งสองอย่าง เพราะฉะนั้นน่ะถ้าสงสัยว่ามีอาการต่างๆเหล่านี้ก็คือรีบไปพบแพทย์นะคะ ก็จะได้ทำการตรวจแล้วก็รักษาได้อย่างถูกต้อง ในเรื่องของอัตราการเสียชีวิตที่เกิดขึ้นเนี่ยทำไมไข้หวัดใหญ่ถึงมีอาการรุนแรงและเสียชีวิตได้ ในกลุ่มที่มีการเสียชีวิตก็คือหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าอาการเยอะได้รับการรักษาที่ช้า แล้วก็มีเรื่องของภาวะแทรกซ้อน ในเรื่องของกลุ่มเสี่ยงของไข้หวัดใหญ่ที่หนึ่งก็คือเป็นเด็กเล็กผู้สูงอายุเกิน หกสิบถึงหกสิบห้า ปี คนไข้ที่มีโรคประจำตัวทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ โรคปอด โรคไตเรื้อรัง หรือว่าโรคตับเรื้อรังนะคะ และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือหญิงตั้งครรภ์ ซึ่งในกลุ่มเหล่านี้เนี่ยก็คือควรจะได้รับวัคซีนนะคะ เพื่อป้องกันความรุนแรงแล้วก็อัตราการเสียชีวิตที่จะเกิดขึ้นไปได้นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยอีกวิธีหนึ่งที่จะสามารถช่วยป้องกันได้อย่างดีมากๆ ในปัจจุบันก็คือการได้รับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ นอกจากนั้นเนี่ยแนะนำให้ป้องกันโดยการล้างมือแล้วก็ใส่หน้ากากนะคะ และที่สำคัญก็คือควรหลีกเลี่ยงไปอยู่ในที่ที่มีความแออัดหรือว่ามีกลุ่มคนเยอะๆนะคะ แต่ถ้ามีความจำเป็นจริงๆก็คือควรจะใช้หน้ากากป้องกันนี่แหละค่ะ